ขอบคุณพระเจ้าค่ะ วันนี้ วันนี้ครูแอนอยากมาเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์เจ้านะคะก็เขาให้เวลากระชับนะจะพยายามให้ได้ใจความที่สุดก็สองเรื่องนะคะวันนี้เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องที่พระเจ้านะคะรักครูแอนมากแค่แค่ครูแอนคิดแค่ในใจว่า ครั้งครั้งแรกที่ผ่านมาที่ไปงานฟื้นฟูของท่านอาจารย์หมอครั้งแรกที่ไปคือปีที่แล้วใช่ไหมไปแล้วก็ติดใจมากไม่เคยได้รับพระสิริอะไรอย่างนี้แล้วพระพรอะไรก็เทมาเทมาแล้วทีนี้เนี่ยตั้งแต่คริสตจักรของเราประกาศว่าจะมีที่ขอนแก่นวันที่สี่แล้วก็ที่เวสเกตวันที่หก เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มา plan ของเราและแล้วก็มาดูแล้วอุ้ยวันที่สี่เนี่ยโอ้โออาจจะไปไม่ได้เพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนอินเตอร์เราอาจเราไปไม่ได้เราเราต้องทำงานเราทำงาน วันที่สอง สามวันที่หนึ่ง สี่ ห้าเราหยุดอย่างเงี้ยมันเป็นคาบเกี่ยวการเดินทางอะไรมันก็อาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ในใจก็บอกพระเจ้าว่าโอ้ลูกไม่อยากพลาดพระพรลูกอยากไปลูกติดใจลูกรักพระเจ้ามากอะไรเงี้ยพอเราเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนพระเจ้ามามากับพระเจ้าบอกมาไม่ไม่ใช่เชิงกระซิบอะค่ะเป็นเสียงเสียงพระเจ้าอ่อนโยนและหวานไพเราะมากพระเจ้าบอกว่าเจ้าจะได้ไป เราก็จริงเหรอพระเจ้าลูกก็เชื่อว่าลูกจะได้ไปนะแล้วพอเราก็ลูกลูกขอให้เป็นไปตามความเชื่อของลูกนะคะพระองค์อวยพรลูกด้วยอะไรเงี้ยพอศุกร์ที่แล้ว ครูแอนทำงานเป็น shadow teacher ใช่ไหมคะเราไม่ได้อยู่ในระบบโรงเรียนเราอยู่กับ parents ผู้ปกครองของเราเราก็ take care เด็กของเราอะไรเงี้ยพอดีผู้ปกครองน้องก็โทรมาบอกว่า วันหนึ่งสัปดาห์เขาจะต้องไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกับกับครอบครัวเขาอะไรเงี้ยมันก็คาบเกี่ยวเลยยี่สิบเก้าจนถึงวันที่แปดเราก็สบายเลยแล้วเราก็ไม่ถูกหักเงินเราก็ไปแบบ fulfill กับพระเจ้าเต็มที่นี่คือการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่ครูแอนก็อยากจะมา ป่าวร้องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ครูแอนลูกสรรเสริญพระเจ้าอีกเรื่องนึงค่ะอีกเรื่องนึงขอนิดนึงนิดนึงก็คืออย่างนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้ครูแอนมาอยู่ในคริสตจักรเด็กที่คริสตจักร New Wine Church ของเราขอบคุณพระเจ้าคือซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็เป็นคุณครู Sunday School ที่ที่ที่เดิมนะคะเราก็จะมี year plan ของเราแหละเราต้องทำแผนทำสื่อการเรียนการสอนนู่นนี่นั่นเราก็วันอาทิตย์ก็ทำทำตาม step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีเรื่องไฟแต่พอเรามาโบสถ์ไฟปุ๊บ ตอนแรกเราก็มี negative เลย อ่าเราไปหาอาจารย์หน่อยของเราอาอาจารย์หน่อยบอกว่าต้องทำยังไงต้องเอาสื่อไหมครูแอนมีสื่อเยอะมากครูแอนมีหลักหลักสูตรเยอะมากนู่นนี่นั่นอาจารย์หน่อยท่านน่ารักมากเลยอาจารย์บอกว่า ครูแอนไปอธิษฐานกับพระวิญญาณโบสถ์เราเชื่อเรื่องไฟอันไหนที่ดีที่สุดเราก็ยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคุยกับอาจารย์อ้อยอาจารย์อ้อยก็บอกว่าให้เราติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็ถูกล้างก่อนคืออันนี้คือสารภาพเห็นหลายๆคนมาสารภาพตะกี้พระพระวิญญาณก็มาเล้าใจตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจอาจารย์อ้อยก็ไฟกับอาจารย์อ้อยอยู่เฮ้ยทำไมไม่มีกิจกรรมให้เด็กไม่มีเพลงไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่นอาจารย์อ้อยก็ ก็มาเตือนก็มาเตือนครูแอนว่าเราต้องให้เด็กๆของเรา อยู่เหมือนผู้ใหญ่ฟังเทศนาเหมือนผู้ใหญ่นมัสการเหมือนผู้ใหญ่แล้วมันจะสบายคุณแอนจำคำพี่อ้อยได้ไหมมันจะสบายตอนแรกเราตอนแรกเราก็ไม่เคยแบบนี้เราเคยเป็นแต่คุณครูที่แบบหอต้องทำตาม step ต้องทำตามแผนนู่นนี่นั่นแรกๆเราก็ปรับตัวถูกขับอยู่ประมาณปีหนึ่งเริ่มมาปีที่สองเราก็สบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าเด็กๆของเราที่นี่น่ารักที่สุดดูแค่เรื่องของระเบียบวินัยแล้วก็มารยาทที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาครูแอนจะบอกว่าขอบคุณพระเจ้ามากเด็กๆไฟโบสถ์ไฟของเราตั้งแต่ตั้งแต่เบบีจนถึงวัยรุ่นยูธอ่ะเขาน่ารักมากเขารักพระเจ้าเขาสามารถอยู่เด็กเล็กๆอ่ะเขาสามารถฟังเทศนาได้เขาสามารถนมัสการได้โดยที่เราไม่ต้องเอาอะไรไปยัดไปครอบไปอะไรเขาเลยแล้วครูแอนก็สบายกับพระเจ้าพระเจ้าก็แบบเจิมครูแอนขอบคุณพระเจ้าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ย พระเจ้ามาบอกครูแอนว่า เจ้าจะต้องทำสิ่งนี้ใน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 โบสถ์เอวาน่า ครูแอนก็บอกพระเจ้าเราเรายังเป็นพระพาอยู่เราอยู่ในพระทางอพยพเราโบสถ์เราก็ยังไม่ได้แบบเต็มที่เรายังจะเข้าสู่คานาอันลูกก็ยังไม่ทำอะไรเยอะลูกก็ต้อง save เงินให้อาจารย์นู่นนี่นั่นพระเจ้าบอกลูกต้องทำลูกต้องทำอ่ะลูกตอบสนองก็ไปปรึกษาอาจารย์อ้อยอาจารย์อ้อยบอกตามนั้นเลยน้องแอนอะไรอย่างเงี้ยเบิกเงินบ้านโบสถ์เรารวยเบิกเงินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไปทำมาไปทำเรื่องมาเมื่อคืนเมื่อคืนพระเจ้ามาบอกครูแอนว่า เจ้าอยากทำตามใจเจ้าหรือว่าเจ้าอยากอยากตามใจเราอยากตามใจพ่อไหมครูแอนก็บอกใช่ใช่หนูอยากทำตามใจพ่อพ่อจะให้ทำอะไรบอกเลย เข้าอธิษฐานห้าทุ่มเสร็จไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนพระเจ้าโหลดอะไรเยอะแยะเข้ามาเริ่มเปิดคอมพระเจ้าโหลดโหลดภาพอะไรครูแอนน่ะดูแลเด็กที่จากเด็กเล็กเด็กเล็กเนี่ยเรามีหน่วยละเอียดซอยย่อย detail เขาจะเยอะมากดังนั้นภาพอะไรต่างๆเนี่ยพระเจ้าก็ให้มาเลยครูแอนก็จะคือจะให้มีสีสันมากขึ้นในบรรยากาศที่จากเด็กอันนี้คือเอาใจพ่อพระเจ้าบอกครูแอนอยากอยากได้แบบนี้แหละครูแอนก็ได้ได้เรียนรู้ว่าการรับใช้พระเจ้าในโบสถ์ไฟเป็นแบบนี้นี่เองเราให้พระเจ้านำหน้าเราแล้วเราก็ตามพระองค์เราก็สบายพระเจ้าอยู่กับเราขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวค่ะ